ครับครูแอ๊ดเพื่อชีวิตครับวันนี้มาเยี่ยมสวนเพื่อนสาวนะครับเพื่อนสาวคนสวย
ครับครับครับ
นะครับ กับเพื่อนชายนะครับ ชีวิต ธรรมชาติธรรมชาตินะครับเกษตรพอเพียงนะครับ เหมือนชื่อช่องครูแอ๊ดเลยครับเกษตรเพื่อชีวิตครับ เพื่อชีวิตจริงๆอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมเยือน นะครับ ครับดูโอ้โหใครอิจฉานะครับ ไปทำตามได้ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ มีที่มีทาง นะครับเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ มีบ่อปลา โอ้พอดีเลยเว้ยอยู่ได้สงกรานต์แต่บ่ได้กลับมาดอก ได้มาวันที่16นู่นละ
พุ่นมันกล้วยเพิ่นดูกล้วยเพิ่นงามว่าพุ่น
เดี๋ยวครับกล้วย เครือใหญ่ๆใกล้แก่แล้วใกล้แก่แล้ว
ตัดไปมื้อวานมื้อก่อน
ดูครับมีหลายสายพันธุ์ครับกล้วยที่นี่
ตรงนี้
นะครับ
แถวนี้ตัดหมดแล้ว
แต่
เหลือต้นนี้บ่ทันได้ตัดแถวนี้ตัดแม่นหมดแล้ว
นะครับบ้านสวนของ
คนละเครือละเครือ
เพื่อนโอนะครับ
บรรยากาศบ้านๆค่ะ
โอ้โห บรรยากาศบ้านๆที่สวยมะพร้าว
พุ่นบัวแดงบัวแดงก็ยังมีในป่าพุ่น
โอ้นี่แหละของแท้ ต้องปลูกบัวแดงนี่แหละมันแกงได้กินได้
เฮ้ย หอยจูบก็มี
บักพริกบักพึกได้หลายนี่เก็บไปขายได้เที่ยวบ่นี่หรือปล่อยให้มันร่วงมันหล่นอยู่นี่
ไว้กินไว้กินกินในครัวเรือน
โอ้ย เดี๋ยวกินก็ขาย
เชอรี่ก็มี
เลี้ยงเชอรี่นี่แล้วขายได้กำไรดี50 บาทได้น้อยเดียวตอนเนี้ยอยู่ในตลาด
อันนี้เฮ็ดไว้กินเองเพราะว่าเขากิน้
โอ ย
พอเขากินเขาก็ต้องเลี้ยงเองเขาบ่อยากเป๊ะ มันทันกิน
ผู้เฒ่าต้มมาให้ถุงหนึ่งอยู่ในตู้เย็นช่องฟิตอยู่ตอนนี้ได้5 เดือนแล้วกินบ่ทันถุงใหญ่แล้วก็มาฝาก
มีไม้ปงไม้ป่าค่ะผักพยุงยางนา
อิจฉาไหมครับอิจฉาไหม ครบทุกอย่างเลยนะครับ สนใจมาดูงานได้นะครับ ที่บ้านหนองกรุงธนสารตำบลหนองกรุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น นะครับหมู่บ้านนี้มีหลายๆ เกษตรกรทำอาชีพหลายอย่างนะครับ มีปลูกแตงโมแตง ล้างนะครับสวนเกษตรสวนผสมนี่ก็เยอะนะครับ
ผักหวานเพิ่น
ผสมผสาน อยากกินอะไรก็ปลูกเหลือกินก็ ขายนะครับ มีทุกอย่างเลย
นี่มันหมดคอมันหมดรุ่นนี่เดี๋ยวรุ่นต่อไปสิขึ้นใหม่นะ
อ่า อ่า
โอ้โห
มะกอมันสิเป็นรุ่นเป็นรุ่น
เนี่ยมะละกอ
มันเป็นสิเป็นคอเป็นคอไป
ช่วงนี้แพงมากมะละกอ
ตัด
เมื่อวานไปซื้อมาไว้ให้เมียหน่วย20 บาทบ่มีแต่หน่วย25 บาท
แม่นฮอลแล
หน่วยละ 10
<laughs>
นด์
บาทหน่วย10 บาทเนี่ยต้องซื้อ2หน่วย
เออ
จะได้ตำได้โคกหนึ่ง
แม่น
โอ้บดา
โอ้ย
บดารุ่นเก่ายัง อยู่เลยบดารุ่นเก่า
โอ้นี่แหละที่
เนี่ย
นี่เป็นได
ระลึก
สมัย
รุ่นโยกอ่ะ
โยกเลยยังอยู่เนี่ย
นี่แหละมาตรฐาน
หึหึ
สวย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 
โอ้ของแท้เลยเนี่ย
หงเปาซื้อกับ
อันนี้กำลังปลูกขยายแม่ผักติ้ว
กิมจู
ผักติ้วจิ้มจู ต้นเชอรี่
อืม
โอ้โห
ปลูกทุกชนิด
ครบหมดเลย
หมักฟอกหมักไฟ
ฝรั่งแมงคือลงกินใบคักแต่นอน
ธรรมชาติเนาะคุณเกษตรอินทรีย์เนาะ
โอ้โห เกษตรอินทรีย์ชีววิถีเลย
กินโลดให้มันกินโลดไปมันบ่ได้ กินหมากเขาก็ห่อแต่หมากไว้ อยากกินกินเลย
หญ้าพวกนี้ก็เครื่องตัด ตัดลง ตัดลงเป็นปุ๋ยอย่างเดียวแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
มันเก็บขายอยู่คุณนี่ ถ้ามัน มันสิตัดลง
โอ้ ถาก ขยันเลยถาก
ถากก็ถากเอาเลย ถากง่ายๆ นะ ถ้ามันบ่ถืก
ผักกาดจ่อง ผักกาดจ่อง
อันนี้บ่อกุ้ง
มะเขือ บ่อกุ้ง
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
ขม
เลี้ยงได้บ่ ได้จักรุ่นแล้วกุ้งฝอยลองเลี้ยงนี่
กุ้งฝอยก็เพิ่งเอาลงได้อันตอนปีใหม่เนี่ย
แล้วเจ้าของไปเอาพันธุ์มาแต่ไส
ไปใส่เอาอยู่หนองลาดนี่แหละ
เราเอามาขยายเอา
เออ
อ๋อ
หนองลาด
บ่อเลี้ยงกุ้ง อันนั้นเลี้ยง ลองเลี้ยงกบเดี๋ยวทางคุณ
อันนี้กำลังอันเฮ็ดไว้ สิเอากบมาลง หากบบ่ทันได้มา
ไอ้ที่เจ้าของว่า ต้นกุงนะครับ ไม้เนื้อแข็งหายากครับตอนนี้
80 พุ่นเนาะ
ต้นนี้สามคนโอบได้นะครับ โอ้โห
คืนอย่างเดียว
มีต้นหนึ่งครับ มีสองต้น ต้นกุงใหญ่ ต้นกุงใหญ่ครับ โอ้โห
รอบแรกก็ได้กิน
โอ้ย <coughs> ต้นอยู่บ้านพ่อลุงเพิ่นก็อยู่นครสวรรค์ก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง อาจจะปลูกก่อนตัวจักปีหนึ่งนี่แหละ
จ้า
ครับ เพิ่นปลูกไว้หลังสระ เพิ่นขุดสระ เพิ่นก็ตาบอดคือกัน
อันนี้ก็หญ้าหวานอิสราเอลใส่เลย บ่คิด
มะพร้าวหอมๆ หวานๆ จัดไป จัดไป โอ้โห น้ำแตก <laughs> น้ำมะพร้าวแตก
น้ำบริสุทธิ์แตกแล้ว
เนี่ยอ่อนๆ หวานๆ โอ้โห พอดีครับ
พอดี
ของพี่ยุทธ คุณเอาเลย
โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห หวานๆ ครับผม หวานๆ